หลอนทุกคืน คุณต้องไปนั่งกรรมฐานที่วัดนี้นะ มันดีมากเลย คำแนะนำจากเพื่อนทำให้พิมพ์ ตัดสินใจลองไปปฏิบัติกรรมฐาน ที่วัดกลางป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในจังหวัดทางภาคเหนือ วัดแห่งนี้มีชื่อเสียงด้านการฝึกสมาธิขั้นสูง และมีกฎระเบียบเข้มงวด ห้ามพูดคุย ห้ามใช้โทรศัพท์ และต้องนอนรวมกันในกุฏิไม้ ที่สร้างเรียงรายท่ามกลางป่าทึบ ที่นี่ เงียบจริงๆ พิมพ์คิดขณะก้าวลงจากรถ เสียงนกร้องเบาๆ และลมที่พัดผ่านยอดไม้ทำให้เธอรู้สึกสงบ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ หลวงพ่อเจ้าอาวาสให้โอวาทสั้นๆ กับกลุ่มผู้มาปฏิบัติธรรม ก่อนจะพาพวกเธอไปที่พัก พิมพ์ได้พักในกุฏิที่อยู่ค่อนข้างลึก มีเพียงเธอกับหญิงวัยกลางคนชื่อพี่มาลี เท่านั้นที่พักอยู่ด้วยกัน น้องมาครั้งแรกเหรอ พี่มาลีถามเสียงเบาๆขณะที่ทั้งคู่จัดของ ค่ะ พี่เคยมาที่นี่แล้วเหรอคะ พี่มาลียิ้มบางๆ ก่อนตอบเคยมา แต่มีบางเรื่องที่อยากบอกไว้ก่อน พิมพ์ขมวดคิ้ว เรื่องอะไรเหรอคะ หญิงวัยกลางคนหันไปมองรอบตัว ก่อนลดเสียงลง กลางคืน ได้ยินเสียงอะไร ห้ามขานรับเด็ดขาด คืนแรกของการปฏิบัติธรรม ผ่านไปอย่างสงบ พิมพ์นั่งสมาธิได้นานกว่าที่เธอคาดไว้ มีเพียงเสียงลมและเสียงสัตว์กลางคืนที่ดังเป็นระยะ แต่เมื่อถึงคืนที่สอง ขณะที่พิมพ์กำลังจะเข้าสู่สมาธิ เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง พี่ เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังขึ้นจากหน้าต่างข้างกุฏิ เสียงนั้นแผ่วเหมือนคนที่พยายาม เรียกให้เธอออกไป พิมพ์ลืมตาขึ้นช้าๆ ใจเต้นแรง เธอคิดถึงคำเตือนของพี่มาลี ห้ามขานรับเด็ดขาด เสียงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ขึ้น พี่ ออกมาหน่อย เธอหลับตาแน่น พยายามเพ่งสมาธิและสวดมนต์ในใจ แต่แล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อก ก๊อก เธอสะดุ้ง ใจเต้นรัว มือสั่นไปหมด พี่ หนูหนาว ให้หนูเข้าไปหน่อย พิมพ์กำลังจะปลุกพี่มาลี แต่ก่อนที่เธอจะขยับตัว หนูรู้ว่าพี่ได้ยิน เสียงนั้นกระซิบอยู่ข้างหูของเธอ พิมพ์สะดุ้ง เธอรีบลืมตา และภาพที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ มีเงาดำของเด็กผู้หญิงยืนอยู่ตรงมุมห้อง ดวงตากลมโบ และผิวซีดขาวเหมือนศพ พิมพ์เบิกตากว้าง แต่ก่อนที่เธอจะกรีดร้อง มือเย็นเฉียบของพี่มาลีคว้าแขนเธอไว้ อย่ามอง พี่มาลีพูดเสียงเย็นชา พิมพ์หลับตาแน่น สวดมนต์ไม่หยุด เงานั้นยังคงอยู่ แต่แล้ว ทุกอย่างก็เงียบลง รุ่งเช้า พิมพ์แทบไม่กล้ามองพี่มาลี เธอยังสั่นไม่หาย เมื่อคืน พี่เห็นมันใช่ไหม พี่มาลีถอนหายใจ เห็น และนี่ไม่ใช่ครั้งแรก พิมพ์ตัวสั่น มันคืออะไรคะ หญิงวัยกลางคนมองไปทางต้นโพใหญ่ ที่อยู่กลางลานวัด เด็กคนนั้น เคยเป็นศิษย์วัดนี้ แต่เธอเสียชีวิตอย่างปริศนาใต้ต้นโพ พิมพ์กลืนน้ำลาย มองไปที่ต้นโพใหญ่ มันดูเหมือนต้นไม้ธรรมดา แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมีใคร มองมาจากเงามืดใต้ต้นไม้นั้น แล้ว ทำไมมันถึงมาเรียกพวกเรา พี่มาลีเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเบาๆ บางที เธออาจจะยังอยากมีเพื่อนอยู่ก็ได้ คืนต่อมา หลังจากนั่งสมาธิ พิมพ์ตัดสินใจออกไปเดินเล่นเพื่อให้จิตใจสงบลง เธอเดินไปเรื่อยๆ จนเผลอเดินเข้ามาในป่าหลังวัด อากาศเย็นผิดปกติ แสงจันทร์ส่องลงมาจางๆ ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา พิมพ์ชะงัก เสียงหัวเราะนั้นฟังดูแปลก มันเหมือนเสียงเด็ก แต่ก็เหมือนเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่คน เธอเริ่มก้าวถอยหลัง แต่แล้วเธอก็เห็นมัน เด็กหญิงในชุดขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ดวงตากลมโบ เธอยิ้มให้พิมพ์ และยกมือขึ้นชี้ไปที่บางสิ่ง พิมพ์มองตาม และเธอก็เห็น ศพเด็กหญิงที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้ เธอกรีดร้องสุดเสียง ก่อนจะหมดสติไป พิมพ์ตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอพบว่าตัวเองนอนอยู่ที่ลานวัด หลวงพ่อและพี่มาลีมองเธอด้วยความเป็นห่วง หนูเห็นอะไรใช่ไหม หลวงพ่อถามเบาๆ พิมพ์กลืนน้ำลาย เด็กผู้หญิงคนนั้น หลวงพ่อถอนหายใจ เธอคงอยากให้คนพบศพของเธอ หลังจากนั้น ศพของเด็กหญิงถูกขุดขึ้นมา และพบว่าเธอถูกฆาตกรรมโดยคนที่เคยเป็นลูกศิษย์เก่าของวัด ทุกอย่างจบลงแต่พิมพ์รู้ว่า เธอไม่ได้ไปไหน คืนสุดท้ายของการปฏิบัติธรรม ขณะที่พิมพ์เก็บของเพื่อเตรียมกลับบ้าน โทรศัพท์ของเธอก็มีข้อความเข้า มันเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก ขอบคุณนะพี่ พิมพ์เบิกตากว้างก่อนที่ไฟในกุฏิจะดับลง จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องเสียงกระซิบกลางป่า ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมทุกที่ที่คุณอยู่ อาจมีบางสิ่งเฝ้ามองคุณอยู่ก็ได้ สวัสดีครับ